สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะครับ ผมวันนี้ก็ จะมาให้ทองคำเข้าโรงเรียนนะครับ ผมสืบๆดูก่อนเนาะ วันนี้ควาญแจ๋มโป๊ะก็มาเลยครับนี่
ครับ
ครูมาแล้วนะคะ
ควานแจ๋มโป๊ะครับผม
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ มา เจอทองคำ
ก่อนเราจะเข้าโรงเรียนก็จะมีการเซ่นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทานก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
พระครูประกรรม หมูเท่าหมูหลวงหมูเสียงก็หมูสดำก่อนเนาะ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวว่าทำอะไรโกกาโกกา เขาดุหูครับ เดี๋ยวเขาจะ
บอกเจ้าที่เจ้าทานอยู่ที่บริเวณนี้ว่าโอ้ใครพูดทำอะไรเสียงดัง
ครับ
ใครมาพูดเสียงทำอะไรเนา
แถวนี้เนาะ
ทำอะไรก็ไม่บอกไม่กล่าวเขาเดี๋ยวมันจะ
ะใช่ไหมคะ ไม่อะไรไม่บอกไม่กล่าว
ไม่ดีนะครับ
ครับผม
ถ้าบอกเขาแล้วเราหัดอะไรก็มันก็จะ
ง่ายนะคะ
ง่ายๆเนาะ
ง่ายก็รุ่งเรืองไปหมดเลยครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเราบอกเขาแล้วครับคุณแม่
ค่ะ
ทำอะไรก็ต้องทำตามมา
ต้องบอกเขาครับ
ทำมา ตามมาสืบทอดบรรพบุรุษเนาะต้องเซ่นไหว้ก่อนทุกครั้ง
ครับของปู่ครับ ของปู่ตายายตาทวดเขาบอกอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับถ้าทำ
ครับผม
ค่ะ
อะไรก็ต้องบอก
ค่ะ
สถานที่ จะหัดง่ายครับทำอะไรก็หัดง่าย
โอ้ดู ฝั่งนู้นว่า
ทำง่ายๆเด้อทองคำเด้อง่ายไหมได้ยินไหมง่ายไหม โอ้ง่ายนะโอ้
ง่าย
ทองคำอยากเข้าโรงเรียนแล้ว
ง่ายโอ้ง่ายง่ายนะครับ
ง่ายง่ายง่าย
ทองคำบอกว่าอยากเข้าโรงเรียนนะคะเรียนต่อปริญญานะคะ ทองคำจะต่อปริญญาแล้วนะคะแม่ ก็ควาญแจ๋มโป๊ะค่ะก็จะมา ให้ทองคำเข้าโรงเรียนนะคะ ก็จะบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ นักเรียนของเราก็ตาโตค่ะ <laughs> เรียนเก่งๆนะทองคำ เอาให้จบปริญญาโทเลยนะ
หาที่จะไม่อะไรเลยไปมาก็รู้ทุกอย่างครับ
ความพยายามมีความสุขใช่ไหมครับผม
ใช่แต่คนก็ทองคำก็จับงานไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็จับได้แล้วเห็นไหมความพยายามของเรา ต่อไปก็จับมือได้
คอนโปะว่า มาครั้งนี้
แต่ก่อนใช้
ทองคำเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ
ทำก็ใช้ไม่ได้ ทีนี้ได้หมดแล้ว
เก่งขึ้นกว่านี้ขึ้นกว่านี้เนี่ย
อย่างงอดเดียว
ขึ้นกว่านี้
โอ้ครับในอองในซ้ำได้เนี่ยก่อนเจ้าที่การหัดอาเจียนเด้อครับเด้อ
เนี่ย ไม่เอาไอ้คำ ครับทองคำเด้อเนี่ยพลายทองคำเด้อเนี่ยพระภูมิเจ้าที่
หัดทองคำเด้ออ่อนไหนอ่อนไหนบินมาไว้เด้ออ่อนไหนสวัสดีครับป่วยได้เนี่ย
สถานเจ้าบ้านเจ้าเอ้ยเนี่ย หัดขาก้อยหัด
อาบุญระนึง
ไปเยอะเฮ้ย
ไปยา
แบบบืนเหนื่อยไว้อะไรที่ให้ม้อยหัดกันง่ายล็อกกันง่าย
งอยเด้อเนี่ยในอ่อนในซ้ำเด้อเนี่ยนางธรณีเจ้า
ตัวคุย พวกหิวทำหิวเลยนี่
โอ้หิวแล้วลูกเจ้าเนี่ยงอยเด้อเนี่ยอ่อนในซ้ำเด้อเนี่ย
จังหวัดเรียนวันเจ้าเด้อพระภูมิเจ้าที่สถานเจ้าบ้านเจ้าเมือง
ตัวหัดอาทองคำเอาสวัสดีกับเป่าเด้อ นาบุญไว้เด้อเนี่ยจะขัดขวางเด้อบ่หน้ากันเด้อนางธรณีเจ้าที่เจ้าลุงเจ้าเขาบ่แน่ฟังเวียงบ่แน่กันดิ
จะมาคัดจะมันโค้ดี
บนหน้าบนไหนก็จงว่าจงโนเด้อบิปะกันเจ้าวรอบะเตบะมาบะน้ำเนี่ยเจียกะยานี่ก็จริงๆเช่านะฮัดง่ายๆว่าลาว่าเจียไว้เด้อหนูเท่ากับปูหนูที่ปูปูเป่า
รอกันตีเยอะเลย
หนูเท่าบนแน่กะเด่นเนี่ย บนนี้ก็20ลังกะเด่นบิปะบะเต
เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทาง 20ลังคนเองเลย
ก็พี่ก็เจ้าเนี่ย 20ลัง
ตอนนี้เยอะเลย
อ๋อนาทองคำมาดิไว้เด้อสวัสดีได้แน่
ไปคนเจ้าวรอว่าเต้
ปล้องยา
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะ save นักเรียนนะคะ นักเรียนตัวโตนะคะ
ยึด
การ
ยึด
ให้นักเรียน
ยึด
ที่
ยึดยึด
อายุเยอะเข้าโรงเรียนนะคะก็ต้อง save ความปลอดภัยก่อนนะคะ
คะแนนพอเท่า
ต้อง save ความปลอดภัยให้ครูด้วยนะคะ เป็นเด็กดีนะพ่อพลายนะ ตั้งใจเรียนนะ ต่อไปก็ จะได้เก่งรูปหล่อเก่งๆ มีความรู้ หลายๆวิชา
โอ้ โตยับเลย ตบยับบอก ฮะ ดูมาอุ้ม
ดูนักเรียนของเราค่ะ อ้วนมากค่ะแม่ๆ ต้อง save อย่างดีนะคะ
เอาดูมาเอาขึ้นมาเลย
เอาสเกิลลูกสเกิลให้เพาะน้ำ
ไปตุ้มหุ่นเลย
ตัวมันสเกิลน้ำลูก การจะ ให้ช้าง งานะคะ ช้างพลายงา เข้าโรงเรียนก็ต้อง save นะคะแม่ๆ save อย่างดีเลยนะคะ
จะได้กล่อง
ค่ะ ก็ save อีกขั้นหนึ่งนะคะแม่ๆ
ยึดความปลอดภัยก่อนนะครับ FC ครับผม พร้อมหรือยังทองคำ
พร้อมเข้าโรงเรียนหรือยังครับ
พร้อมนะครับเนี่ยครับก่อนสวัสดีครับก่อนเสียง
เสียงก่อนเร็ว
ครับ
โอ
พร้อม้แล้วครับผม
พร้อมแล้วค่ะ นักเรียนของเราเก่งมากค่ะ พร้อมที่จะเรียนแล้วค่ะแม่ๆ
จริงๆ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ
ผมจะต้องจบ วิชา ทั้ง3วิชานี้ให้ได้นะครับ
ครับเป็นกำลังใจให้ทองคำด้วยนะครับขอให้ดีทุกท่านนะครับผม มาลุ้นด้วยกันนะครับผม
รอดูความสำเร็จของลูกชายนะคะแต่ตอนนี้
ครับมาดูความเปลี่ยนแปลงก่อนครับผม
ขอกินยาก่อน
ยากก่อนนะครับ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องกินเรื่องใหญ่ กินไปทองคำกินไปลูก
ไอ้กูทำไมอยู่ทางนี้
ฮะ
ลองกินเลย ดูไหนกูมาหน่อย หมอกูทางดี
เดี๋ยวให้นักเรียนของเราค่ะ เตรียมพร้อมก่อนนะคะ นักเรียน
ให้รีบทำใจก่อน
<laughs>
ทำใจกินหญ้าไปก่อนกินหญ้าไปพลางๆก่อน
ให้นักเรียนเขาเรียกว่าอะไรนะห่อข้าวก่อน ห่อข้าวไปโรงเรียนก่อน <laughs> นักเรียนของเราเนี่ย
แม่ใหญ่ก็ เป็นกำลังใจด้วยแม่ใหญ่
นักเรียนของเราก็กินจุนะคะกินจุมาก ห่อข้าวนี่ห่อใหญ่นะคะ
หัวใหญ่ครับผมว่าแล้ว200-300 โลครับหัวใหญ่
วันนี้ห่อข้าวของนักเรียนของเราเป็นกล้วยหวานๆนะคะ เป็นกล้วยหวานๆด้วยนะคะห่อข้าวของเรานะคะ
โอ้ยลูกนะ โอ้ย
เป็นสิไปตุนเสบียงเนาะ เป็นว่าจะไปตุนเสบียงก่อน ส่วนแม่ใหญ่ค่ะแม่ใหญ่เป็นกำลังใจให้ทองคำ มาดูแม่ใหญ่ด้วยนะคะ แม่ใหญ่บอกว่า ต้องทำให้ได้นะทองคำ ต้องทำให้ได้ แม่ใหญ่เป็นกำลังใจให้วันนี้แม่ใหญ่ก็ หน้าตานะคะดูโอ้เพราะว่าควานหนุ่มนะคะ <laughs> ควานหนุ่มมาแล้วแม่ใหญ่บอกว่าแม่ใหญ่จะได้ออกเดินพร้อมหนุ่มหล่อ กินน้ำก่อนนะคะแม่ใหญ่ก็ตะมุตะมินะคะไม่แพ้ทองคำนะคะ แม่ใหญ่ว่า เอาให้แบบ เก่งๆสวยๆเลยนะทองคำนะจะเป็นกำลังใจให้ แม่ใหญ่คนสวย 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 นี่ค่ะ ห่อข้าวของนักเรียนนะคะนักเรียนกล้วยหวานๆนะคะตอนนี้ หวานมากแล้วนะคะสุกงอมค่ะสุกงอมนักเรียนของเราได้กินกล้วยค่ะก็จะได้ เรียนเก่งๆเรียนง่ายๆกล้วยๆนะคะกล้วยๆทำอะไรก็ขอให้กล้วยๆทำงานทำการนะคะเรียนหนังสือก็กล้วยๆนะคะ นักเรียนของเราก็ จะได้เวลา
เข้าโรงเรียนแล้วครับผม
เข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
หนูเท่าในอ้อยในไทยเลย
FC ทุกท่านนะคะ
แจกใจไปซื้อไปไหม
นะครับโอ้ยตื่นเต้นไหมควานตื่นเต้น
ซื้อไป อ้อย
ก็ที่รัก
กระเป๋ามันยังชมด้วยเหาะด้วยก็เหาะ
แล้วก็เอ็นดูนะคะ เอ็นดูทองคำนะคะสำหรับ คลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบนสูงทองสูง
บนสูงลูกบนสูง
สูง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 ครับสูงสูง
ครับ
สูงอีกสูง
สูงอ
แอคชั่นสวียสวยครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ก